Lakoi Play สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับซีรีส์ขิง ไอ ดี ตอนที่ หกสิบสี่ นะซีรีส์ที่จะเอา ไอ ดี ของคุณมาขิงให้กับชาวโลกได้รับรู้นะวันนี้ผมอยู่กับ ไอ ดี ของคุณ จี จี นะ จี จี ไอ ไอ นะฮะ เอ อาร์ หกสิบ นี่เลยมาถึงเนี่ยก็มีตัวใหม่มาขิงแล้วนะยูเมะมิสกินั่นเองนะฮะโอ้โหและ ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นใน ไอ ดี นี้นะช่วงนี้เนี่ย ไอ ดี มาขิงติดกันหลาย ไอ ดี มากก็จะได้ดูซีรีส์ขิง ไอ ดี กันแบบอิ่มๆเลยถ้าใครอยากเห็นและอยากขิงบ้างเนี่ยก็ติดต่อมาได้ทาง inbox เพจเลยนะครับผมนี่โอ้โหตัวใหม่มาอย่างครบนะฮะทั้งสองตัวนะแล้วก็มีคาเวที่น่าจะเอามาเอามาเก็บเวลนะเพราะน่าจะเวลห้าสิบนะแล้วก็มาวิก้านะนี่เหมือนอารมณ์เหมือนตีเก็บคะแนนมิตรภาพอะนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละตัว ไอ ดี เนี่ยมีอะไรบ้างนะแต่ว่าขอ spoil นิดนึงก่อนแล้วกันเป็นน้ำจิ้มนะเพราะมาวิก้าเนี่ยไม่ธรรมดานะ ซี หก อาร์ ห้า มาวิก้านั่นเองนะไม่ธรรมดาจริงๆนะ บอเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรุนแรงขนาดไหนนะไอดีนี้จะมีตัวไหน ซี หก อีกบ้างห้ามพลาดเลยนะก่อนอื่นเลยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ช่องและกดเพจเอาไว้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้และฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact honkaistarrail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วยเติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุดพร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อเติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop No one เรื่องเติมเกม ก็เป็นขิงไอดีแรกใน patch ห้าจุดสี่ เลยก็ว่าได้นะตัวใหม่นี่ก็มาพร้อมนะตัวใหม่นี่ ซี หก ด้วยปะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันมิสกินะ ซี ศูนย์ นะฮะอ่านี่ไงเขาเขาเก็บคะแนนมิตรภาพอยู่นะแล้วก็เอามาวิก้ามาแบกอ่าไหนๆตามธรรมเนียมของเรานะเราก็ต้องดูตัวที่อยู่ในตี้ตอนที่เราเข้ามาโอ้โหนี่มิสกิมีอาวุธด้วยนะถ้าที่ดูคอนเซ็ปต์มิสกิเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เหมือนเน้น swirl เน้นทำปฏิกิริยาธาตุลมแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็แปะลมไปเรื่อยๆแล้วก็เน้นเพื่อนทำ damage อย่างอื่นน่ะจากนอกสนามเข้ามาแล้วส่วนตัวเองก็ปั่นรัวๆปั่นลมทำ damage จากค่า อี เอ็ม นั่นเองก็เป็นตัวละครที่ดูเหมือนจะเน้นค่า อี เอ็ม เยอะแล้วก็เนี่ยหลังจาก trigger swirl เนี่ยก็บวกค่า อี เอ็ม ขึ้นไปอีกนะฮะก็จะประมาณนี้สำหรับมิสกิแล้วก็ได้ข่าวว่าสักพักจะเข้าตู้ถาวรด้วยก็เป็นตัวที่ถ้าใครอยากเปิดก็เปิดแต่ว่าถ้าอยากจะได้ตัวที่มันเทพๆจริงๆเนี่ยก็สามารถ skip ได้นั่นเองนะฮะแต่ดีนี้นะนี่ก็จะเต็มเนี่ยถืออาวุธประจำตัวแล้วอะพรสวรรค์นี่ก็อัพมาประมาณหนึ่งแล้วด้วยนะถึงแม้จะยังไม่ได้เปิดกลุ่มดาวก็ตามนะฮะยังเป็น ซี ศูนย์ อยู่ภายภาคหน้าน่าจะมีหลุด rate มาเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็มีนี่เลยนะหลานเยียนนะฮะ Skyward Atlas เอาตรงๆนะตัวนี้นะมันทำอะไรได้วะเนี่ย <laughs> คือผมไม่ได้เปิดไงแล้วแบบตัวสีดาวปกติเดี๋ยวนี้มันก็จะเฉพาะทางนะโอ้มันเป็นโล่เหรอโอ้ตัวเปิดโล่ธาตุลมนะฮะโอ้แล้วนี่ก็แค่รวบศัตรูเข้ามาเออแล้วก็อะไรเนี่ยถ้า dash จาก skill ธาตุโดนศัตรูแล้วก็ผสมธาตุนะตัวโล่จะ convert ธาตุได้โอ้ตัวโล่ convert ธาตุได้แล้วก็ดูดซับธาตุนั้นได้มากขึ้นก็คือตัวโล่ธาตุลมนั่นเองนะฮะแล้วก็มี damage ตามค่า อี เอ็ม นิดหน่อยถ้ามันมันดูเหมือนตัวเดียวกันเลยวะเหมือนตัวนี้เหมือนเป็นตัวนี้ downgrade หรือเปล่าแต่ว่าเปิดโล่ได้นะฮะแล้วก็มีคาเวเวลห้าสิบนะฮะถือดาบดอกไม้เวลเก้าสิบเลยด้วยอันนี้เหมือนยังไงเนี่ยเพิ่งได้มาปั้นหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้เพิ่งได้ ซี หก แล้วนะผมใส่เพิ่งเอามาแบบเก็บคะแนนมิตรภาพนะฮะแล้วก็เมาก้านะนี่เลยตัว top นะฮะโอ้ย ซี หก อาร์ ห้า crit rate ห้าสิบเก้า เป๊ะเลยโหทำ stat อย่างเป๊ะ crit damage สอง สาม สี่ ยังไม่ได้ buff ใดๆเลยนะโอ้โหแล้วเนี่ยแค่เอาดาบนี้มากด skill นี่ก็บวกอีกสี่สิบแล้วอะอุ้ยยังเถื่อนนี่ crit damage เป็นสามร้อยเลยเนี่ยโอ้โห crit rate ร้อย crit damage สามร้อยมันจะขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ย จะลอง test มาวิก้าบินซะหน่อยในในลองบินเนี่ย โห บินไปดิ นานขึ้นปะ <laughs> เออแต่รู้สึกนานอยู่นะรู้สึกนานอยู่แต่ถ้าอยู่นี้อยู่ในนัดรันน่าจะคล่องคล่องตัวกว่านี้อันนี้อยู่นอกเมืองนะฮะอ่ะไปต่อนะฮะ คาซึฮะนี่เราเลือกท่าได้ด้วยนะอ่าอ่าเราออกดีกว่าโอ้มันเหมือนมันสอดแค่ตัวท่านั้นเรียงขึ้นมาต่อนี่ไงอ่าไม่เป็นไรเราออกคาซึฮะนะครับผม อาร์ ห้า เหมือนกันอย่าบอกนะว่าคาซึฮะก็ ซี หก อาร์ ห้า โอ้โหดาวเคลือบธาตุลมว่ะไอดีไอดีนี้ไม่ธรรมดาแล้ว ซี หก อาร์ ห้า สองตัวนี่ผมคาดหวังได้ว่าอย่างน้อยสักประมาณสิบตัวให้หลังเนี่ยจะต้อง ซี หก อาร์ ห้า เหมือนกันแน่นอนเราเจอไอดีสุลต่านอีกแล้วนะฮะ คาซึฮะ อี เอ็ม เก้าเก้าเก้า โอ้โหเนี่ยทำ stat เลขสวยด้วย buff แบบเน้นๆนะถึงแม้ตัวจะเก่าแล้วก็ตามแต่คาซึฮะนี่ยังเก่งอยู่แน่นอนนะ อายากะก็หูดาบม่วง อาร์ ห้า มาแล้วเซตบิซานและ ซี หก อาร์ ห้า มาจริงด้วยนะพอสวรรค์เต็มหมดแล้วนะหู crit rate สี่สิบสาม crit damage สองร้อยเก้าสิบโอ้แล้วคือไม่ใช่แค่แบบของดี stat ดีจัดนะฮะคาเอมิโกะคากุระเวริตี้ อาร์ ห้า โอ้โหก็ ซี หก อีกตัวนึงเอามาแล้วมาเริ่มไล่เรียงกันมาแล้วแต่เป็น artifact attack เปอร์เซ็นต์สองอันนะก็เข้าใจได้นะแต่แบบ damage บวกเปอร์เซ็นต์ธาตุเยอะแล้วนะโอ้โหจะสิบแปด สองร้อยสามสิบสี่ ในฮิดะนี่ก็ไม่น่าไม่น่ารอดทั้งนั้นนะโอ้โหนี่ไง นีบูด ซี หก อาร์ ห้า เช่นกันนะฮะคือปกติ ซี หก อาร์ หนึ่ง ว่าเถื่อนแล้วอะไอดีนี้ ซี หก อาร์ ห้า ทุกตัวแล้วคือ artifact ดีมากด้วยนะฟูรินะก็น่าจะเหมือนกันโอ้โห โอ้โหนี่ถ้าผมจะซื้อไอดีนี้ผมน่าจะล้มละลายก่อนนะโอ้โหเดือดเกินโอ้โหดู stat ซะก่อนเก้าสิบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ทำ crit rate ยังไงให้ได้เก้าสิบครับเนี่ยดาบ crit damage เนี่ยฮะโอ้โห ถ้วย crit rate สิบนาฬิกา crit rate เจ็ดจุดแปด ขนนก crit rate เก้าจุดเจ็ดดอกไม้อีกเจ็ด crit rate เก้าสิบเลยเหรอดาบก็ไม่ได้ไม่ได้บวก crit rate ด้วยนะพี่นิววิเลจนะฮะนี่เลยหนังสือ อาร์ ห้า และ ซี หก อีกแล้วนะฮะห้าสิบเจ็ด สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ stat เถื่อนทุกตัวประเด็นน่ะอย่าบอกนะนิโรนี่ ซี หก อาร์ ห้า ด้วยจะงงมากเลยนะเฮ้ยอ๋ออ๋อโทษโทษผมมองแต่ผมมองแต่ไอ้ตรงไอ้ตรงขัดห้าอ๋อดาบสี่ดาวโทษโทษโทษโอ้โหนึกว่านิโรเปิด อาร์ ห้า ด้วย โอ้ยแต่ ซี หก อยู่ดีเอ้านี่ก็ ซี หก อาร์ ห้า แต่ดาบสี่ดาวอะไรวะเนี่ยโอ้มีอยู่มีดาบ อาร์ ห้า อยู่แต่ว่าโดนสับขาหลอกไปอยู่กับตัวอื่นอยู่กับเลล่าโอ้ก็ว่าแล้วกดเข้ามาดูโอ้โหนี่ดาบ อาร์ ห้า เพียบเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหไอดีนี้บ้าบอไปแล้วจะว่าเป็นนิโร ซี หก ทำอะไรได้วะโอ้ มันเป็นสายสับเองนี่หว่าบวก crit rate crit damage ของตัวเองนะฮะอ้าวแต่สามเมล็ดพันธุ์มันก็ไม่แรงแล้วเหรอมันเหมือนสายยืนสับเองป่ะแบบเคลือบน้ำสับเองป่ะเนี่ยอันนี้อ้าวแต่ว่าไม่มี crit rate crit damage เลยเพราะว่าปั้นเลือดไงเอาจริงเป็น ซี หก นิโรค่อนข้างแปลกนะสำหรับผมนะคือมันแบบมันแปลกๆอ่ะทำไมมันไม่ทำให้เป็นเมล็ดพันธุ์แรงกว่าเดิมนิวเคลียร์ไปเลยมันมาบวก crit rate crit damage ทำไมก็ไม่รู้เนาะแต่มันก็น่าจะเถื่อนอยู่ระดับหนึ่งแหละเพราะมันเหมือน damage damage มันตามเลือดนี่ใช่ไหมโอเคไม่ไม่เชี่ยวชาญ ซี หก เท่าไหร่นะพอดี ไอ ดี มีแต่ ซี ศูนย์ นะฮะ เย่หลันนะมี emblem โอ้โหธนู อาร์ ห้า มาแล้ว ซี หก อีกตัวนึงอีก crit rate แปดสิบเอ็ด crit damage สองร้อยสี่สิบหกไซโลเนนนะไซโลเนนนี่ ซี หก อาร์ ห้า ด้วยปะเนี่ยไซโลเนนขัด สี่ ว่ะเฮ้ยเป็นตัวตัวแรกตัวแรกทุกคนเป็นตัวแรกที่ขัดสี่เต้นดูมาขัดห้าหมดเลยเอามาไซโลเนนไม่ใช่ลูกรักแล้วดาบประจำตัวขัดสี่ถึงจุดที่ขัดสี่นี่ไม่ได้แล้วโอ้โหแต่ยัง ซี หก อยู่นะ ซี หก อาร์ สี่ นะโอ้โหไซโลเนนน้อยใจนะเนี่ยน้อยใจตัวอื่นแล้วขัดน้อยกว่าชาวบ้านเขาโอ้โหแต่ว่าจัดเต็มเหมือนกันนะฮะ อือหือโอ้ my god อ่ะมาดูปู่จงต่อปู่จงขัดหนึ่งโอ้โหคืออาวุธชิ้นเนี่ยมันห่วยเกินไปทุกคนคิดดูขนาดไอดีแบบตัวปลาวานใหญ่ขนาดเนี้ยเขายังไม่เปิดกลุ่มดาวไอหอกนี่เลยมันหอกนี่มันห่วยจริง <laughs> ขนาดไอดีอย่างเงี้ยยังไม่เปิดหอกให้ปู่จงเลยแหม่ใครจะไปเปิดไม่เปิดกลุ่มดาวด้วยโอ้โห ซี ศูนย์ นะฮะปู่จง ซี ศูนย์ นะฮะโอ้ ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะฮะโอ้นี่ไงนี่ไงอย่าบอกนะเราหมดยุค อาร์ ห้า แล้วอุ้ยยังไม่หมดว่ะอุ้ยเซียนหยุนว่ะเซียนหยุนอาวุธ อาร์ ห้า ว่ะอ้าวเอ๊ะผมดูผิดปะเนี่ยอาวุธสี่นี่อาวุธประจำตัวนี่เฮ้ยอันนี้งงจริงอันนี้เพิ่งเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้คือโอเค ซี หก อาร์ ห้า เข้าใจได้ ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง ก็เข้าใจได้แต่ที่ไม่เข้าใจคือไม่เปิดกลุ่มดาวแต่เปิดอาวุธขัดห้าโอ้หรือว่ามันมันอยู่คู่กับอาวุธชิ้นอื่นที่เขาเปิดแล้วเขาเผอิญได้มาแน่เลยผมเดานะไอไออาวุธชิ้นเนี้ยมันต้องอยู่กับอีกชิ้นหนึ่งที่แบบเขาอยากได้อะแล้วก็เหมือนกับอ่ะหลุดหลุด rate คู่กันมาก็เลยเป็นขัดห้าไปด้วยเลยเพราะว่าเขาไม่เปิดกลุ่มดาวเซียนหยุนเลยนะอืมเป็นไปได้เป็นไปได้อ่าเรามีทฤษฎีแล้ว G นะสกาเบตขัดสองนะ ซี หก แน่นอนอยู่แล้วนะตัวหลุด rate ขนาดนี้นะซิลลารี่นะฮะขัดสี่ว่ะหูยขัดขัดสี่ว่ะเฮ้ยตัวนี้ก็ไม่ห้าเหมือนกันว่ะ artifact ครบถ้วนและ ซี หก เช่นกันอืมผมอยากเล่นซิลลารี่ ซี หก คู่กับมาเกา ซี หก อีกสักทีละหู อี เอ็ม พันกว่า อี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเถื่อนเกินมาเชิญเหอะมาเดากันมาเดากันว่าอาวุธ R เท่าไหร่ผมว่าไม่น่าห้ามั้ง อาร์ หนึ่งนะเดาว่าหนึ่งโอ้ยผมใกล้เคียง อาร์ สอง ถ้า อาร์ สอง นี่เดากลุ่มดาวยากแล้วอาจจะไม่หกไหม ซี สอง ไหม ซี สอง ไหม ซี หนึ่ง เอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงเอ้ยเชิญเหอ ซี หนึ่ง อาร์ สอง แปลกจัดเห็นปะเปิด อาร์ สอง ทำไมมันเหมือนรุ่นเลนมาจากที่อื่นอะแปลกจะจัดเลยเออดีไว้มาเล่นดาวกลุ่มดาวแล้วไอ้ดีนี้ฉีฉีนี่ไม่ต้องห่วง ซี หก แน่นอนนะฮะตัวหลุดเลนนะเยอะขนาดนี้เอามาดูคอรีนกันคอรีนนี่มีสิทธิ์นะคอรีนเป็นตัวที่เขามีสิทธิ์ อาร์ ห้า นะผมคิดว่านะ อาร์ ห้า เอา อาร์ ห้า แต่ไม่ใช่ดาบประจำตัว ไม่มีดาบประจำตัวโอ้ยอย่างงี้ไม่ไม่ได้แล้วอย่างงี้ ซี ศูนย์ แน่นอน เอ้ยถูกต้องนะคอริน ซี ศูนย์ นะโอ้นี่ไม่อวยนะไอดีนี้ไม่อวยคอรินนะฮะเว้ยแต่แต่ crit rate เก้าสิบอยู่เด้ออะไรเดนเนี่ยถ้าไอดีแนวแนวเนี้ยยังไงไรเดนก็ไม่ได้อะมันก็ต้อง ซี หก อาร์ ห้า พอ เอ้าไอ้เงา อาร์ สอง เองเหรอไอดีนี้ไม่อวยไรเดนเหรอโอ้ยแต่ ซี หก นะเอ้าอย่างไรเดา C ถูก ซี หก อาร์ สอง นะฮะไรเดนไม่มี อาร์ ห้า นะโอ้โหด้อยกว่าชาวบ้านนะกระจงหลีด้วยนะโอ้โห crit rate แปดสิบ crit damage ร้อยเดียวเฮ้ยจะว่าไป artifact ไรเดนนี่เอ่อต้องพัฒนาได้เนี่ยเฮ้ยไหนดูดิโอ้ยดอกไม้โหดแล้วเออหัวนี่ก็ใช้ได้ โอ้ยทั่วจริงก็เยอะนะ โอ้คือหัว artifact มันเถื่อนแล้วแหละแต่เขาเป็นนาฬิกา attack เปอร์เซ็นต์ไง อี อาร์ เดี๋ยวนะอันนี้เขาบอก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องทำสองหกห้า อี อาร์ drop ไปนิดนึงคิดคือ crit rate มันเขาดันมาเยอะจัดอะ crit damage ก็เลยดูแบบคือแบบปกติจะเห็นสักร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยแต่อย่างว่าเขาใช้นาฬิกาไอ attack เปอร์เซ็นต์ด้วยนะก็น่าจะแรงอยู่ดี เออเคอร์ฉิงนะตัวนี้ ซี หก อยู่แล้วนะอุ้ยตัวเคอร์ฉิงเอาดาบเคอร์ฉิงเอาดาบชิโอริมาได้ยังไงครับเนี่ยเออขนาดตัวอย่างนี้ยังมีดาบดีๆใช้นะแล้วก็ดูเหมือนไม่ได้เปิดชิโอริด้วยนะแล้วก็เป็นเอมิลี่นะเอมิลี่นี่เป็นตัวที่ไม่ค่อยเห็นเลยนะจริงๆนะว้าวนี่เอาไว้ประจำตัวนี่ว่า อาร์ หนึ่ง ซีเท่าไหร่เนี่ยไม่น่าหกมั้งตัวแบบเนี้ย What เอมิลี่ ซี หก เนี่ยนะโอ้โหนี่ขึ้นปกคลิปเลยดีไหมเอมิลี่ ซี หก ใครจะเปิดไอดีนี้เปิดโอ้เฮ้ยเอมิลี่ ซี หก เนี่ยนะ ไม่น่าจะเชื่อโอ้โหใครเขาเปิด C กันว่าตัวนี้หมอไปนะไปจูบถือตัวไทยเอมเบอร์โอ้ตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่อวยอ่า ซี ศูนย์ฮะแล้วก็ทินาดีนะที่นี่ก็น่า ซี หก นะดูจากอัตราการหลุด rate นี่ไงแล้วก็มีธนูลีเน่มั้งเนี่ยที่น่าจะหลุด rate มานะอายาโตะมันเห็นดาบแวบๆดาบ อาร์ หนึ่ง ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง ไม่อวยนะฮะอเล็กชิโน่เนี่ยมีสิทธิ์ อาร์ ห้า นะ โอ้หก อาร์ หนึ่ง ว่ะสัก ซี สอง แล้วกันอู้ ซี หก อาร์ หนึ่ง โอ้จะได้จะได้โอ้โห ก็ยังจะ ซี หก อีกนะฮะโอเคโอ้โหตัวห้าดาวหมดแล้วแต่แค่นี้ก็เยอะชิปเป้งแล้วอ่ะโอ้โหที่เห็นอยู่เนี่ย ซี หก เกินครึ่งมั้งเนี่ยบ้าบอมากโอเคทุกคนเราต้องไปลองเล่นกันหน่อยแล้ว <laughs> ขอปลดปล่อยหน่อย ขอปลดปล่อยหน่อยอ้าวเจ้าของอดีเล่นมาถึงชั้นสิบเอง เออได้ได้เดี๋ยวเล่นให้สองชั้นเลยเล่นให้สองชั้นเลยจะได้ใช้คุณภาพกันไม่น่าจะยากไอดีนี้เดี๋ยวเราเก็บเดี๋ยวเราเก็บเอ่อเจมาวิลก้าไว้เล่นห้องสิบสองนะเราจะเล่นตี้ไม่ซ้ำกันนะเราจะเล่นตี้ไม่ซ้ำกันนะเราเอาไรเดนยาเอะไปลุยดีกว่านี่ไรเดนยาเอะนะฮิดะไปลุยนี่แล้วก็ด้านล่างนะเป็นเป็นมอนทั่วไปแล้วเล่นธาตุน้ำดีกว่าเออนี่นี่นี่นิโลนี่ฟูดินะแล้วก็ตัวไม้นี่โอ้โหไปลุยห้องสิบเอ็ดนี่ผมว่ามันควรจะผ่านในแบบ ในพริบตาเดียว ในพริบตาเดียวไม่ควรจะใช้เวลาใดๆเลยนะฮะ แต่จงหลี ซี ศูนย์ นะแปลว่าเราต้องง้างเปิดนะฮะ จงหลี ซี ศูนย์ นะฮะต้องต้องให้อภัยจงหลีไอดีนี้หน่อยนะฮะ หอกมันอ่อนเกินไปที่จะเปิดอาวุธให้โอ้โหมอนสามสิบตัวเลยวะเนี่ย โอ้โหพี่ไรเดนฟาดโล่น้ำแข็งแตกช้างกันนะครับเนี่ย แต่พี่ยาเอะพี่ยาเอะคือผ่ามันมากยาเอะ ซี หก อ่ะ ยาเอะ ซี หก มันมาก อื้อหือ ยิงแค่ยืนอยู่เฉยๆก็ได้เนี่ย เอานาฮิดะป้ายไปกับยาเอะเนี่ย แต่มันจะมีไอตัวน้ำแข็งเนี่ยเป็นปัญหา ไอตัวน้ำแข็งโดนพี่จงปะพาเลย เออเนี่ยไอตัวน้ำแข็งเนี่ยเป็นเป็นปัญหาจริงด้วย
これこそが知恵の
โล่น้ำแข็งมันแตกช้า ก็เลยเสียเวลาตรงนี้นะฮะ อยู่พอสมควร แต่ว่าไม่มีใครทำอะไรไอเสาเราได้เลยนะฮะ ต้องถือมืออะไรเล่นแล้ว นี่ปลามัน โอ้โหอย่าบอกนะเมื่อกี้ปลาติดน้ำแข็งอะ โอ้โหปลาติดน้ำแข็งว่ะ โอ้โหปลาติดน้ำแข็ง สุดยอดเลยเล่น ซี หก ปลาติดน้ำแข็ง ไปต่อฝั่งนี้ อื้อหือตัวฝั่งนี้ก็สุดจัด นิวเลต ซี หก ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ยฮะ ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ย เจอนิวเลต ซี หก เนี่ย เฮ้ย มียิงไม่ถึงด้วยว่ะ ไม่ต้องเล่นตัวอื่นแล้ว เล่นแค่พี่นิวก็พอ ขี้เกียจเปลี่ยนตัว นี่ นี่ ตายนะฮะ โอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน ไปต่อ เลย เออ ไปเลย ลุย นี่ อุ้ย ในฮิดะโดนชนกระเด็นเลยว่ะ นี่ปูทำงานหน่อยปู นี่ นี่ยาเอะผ่าทีห้าหมื่น ห้าหมื่นเองอะ ห้าหมื่นเองเนาะ เนี่ย โอ้โห โอ้โห ในฮิดะ ซี หก ในฮิดะ ซี หก ตีไม่ทันแปะใหม่มอนตายเร็วเกิน โอ้โห ตายหมดแล้ว เร็วมากจริงๆ อ่ะ มาฝั่งนี้ อ่ะ buff ด้วย buff ด้วย buff ด้วย อ่ะ buff ซะหน่อย อ่ะ buff ซะหน่อย เฮ้ย เอานิโรมาตีเองดูไหมเอานิโรมาตีเองดูไหม เอาเดี๋ยวนะผมกดผิดเหรอ <laughs> โอ้มันต้องกด E แล้วกดกดตีใช่ไหมที่จะเคลือบดาบอ่ะ โอ้กดผิดโทษโทษเอาพี่นิวมาเล่นก่อน โอ้โห นี่ตัวคอเนี่ยมันไม่ได้ โอ้โห มันนี่มันมันตายทะลุโล่เลยนะ เอาแล้วพี่นิวชาร์จเองนะเมื่อกี้ พี่นิวชาร์จเลเซอร์น้ำเต็มเวลาเลย เมื่อกี้ตัวค้อนสายฟ้านี่คือแบบตายทะลุโล่นะ โอ้โห ขนาดมีโล่เนี่ยมันไม่มีอ่ะ เอามาห้องนี้
全部丸見え。
โอ้โห มันต้องเอาตัวธาตุน้ำกับธาตุไฟมานะเนี่ยใช่ปะ นี่เราเอาธาตุนี้มามันดูแบบ โอ้โห ทำลายช้านิดนึงนะ แต่ก็ได้นะเนี่ย แต่มันก็ตายอยู่ดี ก็คือไม่มีอะไรต้านทานได้เลย
つなぎましょう。
ไม่มีอะไรต้านทาน
私のお家にいらっしゃい。
พลังแห่งกลุ่มดาวได้เลย โอ้โห นี่ไง หมดแล้วเนี่ย หมดเกลี้ยง อ่าไรเดนออกมาโชว์หน่อย นี่ปาไปดิ โอ้ขนาดตัวโล่ไฟฟ้ายังเจ็บอ่ะ อื้อหือ เฮ้ย แต่ห้องนี้แอบใช้เวลานิดนึงนะ คือธาตุมันไม่ตรงอ่ะ ธาตุมันไม่ตรง แต่มีนาฮิดะก็ช่วย
これこそが知恵の伝道。
ช่วยกับไอตัวไฟฟ้านี่ได้เยอะ เออ เนี่ยธาตุไม่ตรงจริง โอ้โห อะไรวะเนี่ย มอนมันแบบแกล้งกันมากเลย แกล้งผู้เล่นมากเลยมอนเนี่ย อืม กะไม่ให้แบบเอาตัวน้ำแข็งมาเล่นเลยนะเนี่ย เอามอนลงมาอย่างเงี้ย น่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากๆขอผ่านหน่อย ขอยาเอซีหกผ่านหน่อยอืมไม่ตายว่ะยาเอซีหกผ่าไม่ตายว่ะ โอ้โหอึดมากอึดมากพวกนี้ไม่ตรงธาตุสักตัวว่างั้นแต่ก็จบไปได้แล้วทำไมเราเอาตัว ซี หก มาเล่นชั้นสิบเอ็ดแล้วมันตึงจังอะ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เราจะเราจะไอ้นี่นะเราจะเอานิโรมาตีทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ เราต้องกด E แล้วฟันเออนี่ไงนี่ไง ฟัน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 เฮ้ยนิโรฟันแป๊บเดียวล้มเลยว่ะ นี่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 นิโรยืนฟันเอง ไม่ต้องพึ่งพี่นิวแล้วกูเล่นนิโรนี่แหละ นิโร damage หลัก ไอ้นิโร damage หลักฟันนี่ฟันท่านน้ำอืมฟันท่านน้ำ ฟันท่านน้ำฟันท่านน้ำเออเรียบร้อยนะฮะชั้นสิบสองต่ออย่างรวดเร็วเอ่อแน่นอนนะห้องล่างนะฮะมาวิลก้านะไซโลเนนแล้วก็ซิลลารี่อยู่ไหนเอาแบบไวๆเลยเอาเบนเน็ตมาให้ฟูตี้ดิแล้วห้องบนตัวที่ตัวที่เรายังไม่ได้เล่นนะก็คือเอาพี่อเล็กได้ไหมพี่อเล็ก ซี หก นะพี่ได้กับคาซึฮะดีกว่าไหมเออพี่อเล็กคาซึฮะแล้วก็เอาปู่ไปซ้ำไปย้ำแล้วก็อีกสักตัวหนึ่งเอาเป็นเอาเป็นพี่เอมิลี่ ซี หก ก็ได้ <laughs> เอาเอาเป็นเอมิลี่ ซี หก เอามาโชว์ตัวหน่อยชอบมากเลยเอมิลี่ ซี หก เนี่ยเออไปดิ เออจริงๆไม่ต้องเล่นปู่ก็ได้มั้งไม่ทันแล้ว มามาฟาดฟาดโอ้โห โอ้โหเป็นขึ้นหลักแสนนะหลักแสนไปแล้ว หลักแสนไปแล้วครับผม ถ้าไม่ตายแบบ no buff ก็ยังแรง เอมิลี่ซีหกตีเองนี่นี่โอ้โหเป็นไงโอ้โหโอ้โหฟาดเป็นไม้เป็นไม้สีเขียวโอ้โห สุดจัดไปต่อไปต่อเราเน้นความเร็วห้องนี้ เราเน้นความเร็วครับผม มันเรียงลำดับไงว่าลืมแล้วเออมันกล้าเตะก่อนเป็นเน็ตสับ ซิลลารี่เปิด ulti เปิด E อ้าวอ้าวอ้าวยัง set up อยู่เลยอย่าเพิ่งตายดิยัง set up อยู่ set up อยู่เลยอ่ะโอ้โหมันกล้าปั่นทีละสามแสนปั่นเปล่าๆปั่นเปล่าๆ no buff เอาไม่ต้อง buff ก็ได้ไม่ต้องเคลือบน้ำแข็งด้วยโอ้โหมาก้าดีนี้ไม่ต้องเคลือบใดๆแรงกว่าไอดีฉัน set full combo อีก <laughs> โอ้ โอ้ my god what is this what is this ครับ เอ้ยเอาเอมิลี่ ซี หก มาโชว์หน่อยดิเออเนี่ย มันต้องโชว์หน่อยดิเอออือหืออือหือ อือหือพี่อเล็กฟันอย่างมันมนเยอะๆเนี่ยฟันไปดิฟันไปดิ ฟันไปดิเฮ้ยไม้ตายหน่อย นี่เออเริ่มอื่นเหรอเริ่มอื่นเหรอ เริ่มอื่นใช่ไหมเริ่มอื่นใช่ไหม นี่นี่จะมาไอเอมิลี่ตีต่อ โอ้โหแป๊บเดียวหมดแล้ว ง่ายมากอ่ะมาพี่พี่ไอคิโน่ปิดท้ายหน่อยโชว์ damage หน่อยอือหืออือหือ อือหือตีเองตีเอง นี่นี่โอ้โหโสดอย่างเดียว ซี หก ทุกตัว ยกเว้นปู่จง อ่ะมาดูกันมาดูกันมันเป็นบอสนะทุกคนมันเป็นบอสนะอย่าลืม เฮ้ย นี่ buff ยังเนี่ยอ่ะ buff แล้ว buff แล้วไปไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยว buff ไปได้หมดเฮ้ย Citlali ทำ damage ห้าแสนกว่า เฮ้ยเมื่อกี้แค่ Citlali บอสก็หายไปครึ่งหลอดแล้วไม่ต้องถึงมือเทพไฟเลยอ่ะคือถามจริงเปิดมาเล่นคอนเทนต์อะไรครับเนี่ย คือคือนี่คือคอนเทนต์ที่เลือดมอนเลือดเยอะสุดในเกมนะได้ข่าว แล้วคือถ้าไม่ใช่คอนเทนต์นี้จะเปิดมาเล่นคอนเทนต์ไหนครับ ครับ ซี หก ไว้เล่นคอนเทนต์ไหนครับเนี่ย ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเนี่ยฮะ ถ้ามันจะแรงขนาดเนี้ย ไม่ต้องเล่นแล้วอะจริงๆคือประหยัดเวลานะใช้เงินซื้อเวลานะอ่าเขาว่ากันว่าคนรวย คนรวยใช้เงินซื้อเวลานะครับทุกคนนี่ชัดเจนนะชัดเจนนะในเกมนี้นะ คือไม่ต้องเสียเวลาเล่น Abyss เยอะไงเท่าไม่เท่ากับชาวเราอะ ชาวเราที่ไม่ไม่ค่อยมีมีมีกลุ่มดาวอะ เนี่ยดูดิ มันเร็วไหม มันโคตรเร็วมันโคตรเร็วเวอร์วังบ้าบออลังการ เกินเหตุ ผมจะไม่ใช้เป็นเน็ต buff แล้วผมว่ามันเกินเหตุ เนี่ยแค่แค่เนี่ยแค่ ulti เนี่ยก็คือแรงชิปเป้งแล้วอะเอาลองฟาดดู อีเอาตายแล้ว Abyss สิบสองชั้นสามยังมองตัวเลขไม่ทันด้วยซ้ำ เฮ้ยนั่นไม่มีเป็นเน็ตที่พื้นด้วยนะ what เอาเคลียร์ Abyss ให้เฉยเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ของไอดีเล่นหนึ่งชั้นสิบเองมาเคลียร์ให้นะ Abyss เริ่มตัดรอบใหม่พอดีเออเรียบร้อยจบแล้ว นี่แหละคือการขิงไอดีอย่างแท้ true นะของคุณ จี จี ไอ ไอ เองนะคือ ซี หก ทั้งไอดีนะแถมเป็น ซี หก แต่ละตัวนี่คือเล่นมันจัดๆนะตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลยก็ขอบคุณที่เอาไอดีมาขิงกับเรานะ แล้วเจ้าของไอดีฝากบอกว่าชอบตัวสื่อเวทเป็นพิเศษนะนี่เลยถึงว่านะเนเวเลตอาฮิดะอะไรมาครบหมดแม้แต่ Citlali นะโอ้โห damage เป็นหลักแบบสี่ห้าแสนนะบ้าบอมากตัวแบบควรจะเป็นตัว support นะเนี่ย คือไม่ต้องถึงมือเจฟมิวก้าแล้วอย่างนี้มันจะมีคอนเทนต์ไหนให้เล่นเนี่ยเพราะว่าคอนเทนต์เมื่อกี้คือบอสเลือดเต็มนั่นน่ะมาวิก้าลงมาทีเดียวแบบผ่านไปประมาณสองวิคือจบห้องแล้วนะ ลาก่อย speedrun ได้นะด้วยการเงินนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งที่เอาไอดีมาให้แล้วก็ใครอยากจะขิงไอดีแบบนี้หรือดีไอดีเนี่ยก็ติดต่อมาทาง inbox page lakoi Play ได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะลาก่อยก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองนะครับบ๊ายบาย